สวัสดีครับพี่น้องพบกับเป็นยายธนาธรเนาะค่ะเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ้งข้าวเหนียวไก่น้อยสปป.ลาวเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าเลยนะค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศพี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันสิมีแถวหมอกนะ หมอกลงมาน้ำไห้หน้าเฮาต่ำๆจังสั่นไหมค่ะพี่น้องเห็นบ่ นะ เนาะพี่น้องเป็นเหล้าอุดรูดไปพุ่นค่ะ ย่ำมือเสาเด้อค่ะนี่คือย่ำมือเสาอันเสาๆตื่นขึ้นมาหลังบ้านเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะลางมือก็มีหมอกลงมาต่ำๆสิคือซึ่งตะเว้นยังบ่ทันขึ้นค่ะพี่น้องกำลังสิโผล่ขึ้นมาตะเว้นก็เป็นขี้ฟ้าก็เริ่มไล่ <laughs> เริ่มไล่ค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งพูนล่ะข้าวเหนียวสปป.ลาวเฮาทางพุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมีการเอางัวเอามาลามแล้วเลยค่ะพุ่นน่ะรีบๆมีงัวมีหยังเนาะค่ะบรรยากาศ ย่ำมือเช้าอันบ้านนอกเฮานะคะพี่น้องก็สิมีหมอกมีหยัง เป็นตะเบิ้งได้ค่ะสดชื่นดี ทำร้านท่านั้นก็เป็นป่าอ้อยมีธนาธรเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เนี่ยนี่คือหลังบ้านเลยเด้อค่ะเด้อเลยหลังบ้านเลยให้พี่น้องมาเบิ่ง หมอกย่ำมือเช้าค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งโดยตาเปล่ามันก็สิเห็นหลายเด้อค่ะหมอกเบิ่งแน่นี่มันบ่หลายซื้อมันสิเป็นเหล้าอุดหลูดไปจังซั่นไหมคะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เป็นเหล้าอุดหลูดไปจังซั่นเด้อเบิ่งตะเบิ่งเด้อค่ะ คือยังผุดเห็นบ่ แย่เข้าไปมันสิเป็นเส้นของมันหรอกจ้ะมันเป็นเส้นของมันอาจสิตะเศร้าแน่ เป็นเส้นนั้น เป็นเส้นอีหยังนะคือจังสร้างทางเผือกกันไหมพี่น้อง <laughs> คือจังสร้างทางเผือกแต่โมเมนค่ะมันเป็นหมอกอาจสิเศร้าจังน้อยแน่เดี๋ยวมันยายธนทรสิพายางไปทางพุ่นค่ะพี่น้องไปทางอันที่มันเป็นหมอกป่าเพราะว่ามันก็คุ้มเขาหน้าปังเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเขาก็เดินเขามาใกล้ ใกล้หมอกแล้วนะคะเด้อนี่คือเส้นทางผ่านของหมอกเลยค่ะเนาะหมอกหรือว่า กลุ่มควันหรือว่าอีหยังกับว่ารูดหรอกค่ะพี่น้องมันสิเป็นเหล้าอุลูดจังซี่ล่ะค่ะเห็นบ่ เนี่ยคือเข้ามาใกล้แล้ว เป็นแบบนี้พี่น้อง ย่ำมือเศร้าไปแต่บ้างนี่มียายธนอสิมันหมอมันจะคุ้มเขาหน้าปังมียายธนอท่อนไหวอยู่ค่ะพี่น้องเห็นไหม ก็จะเป็นเส้นไปนู่นเป็นพุ่นตามแถวไปเพราะว่าฝาก ตรงพุ่นไปก็จะเป็นส้วยนะแม่ เป็นคลองไหมเป็นคลองสาธารณะไหมที่ยาวไหมมันอาจจะเป็นว่าลักษณะไอ้น้ำของคลองขึ้นมาแล้วมันก็เลยเห็นให้เป็ดเนี่ย ไอเนาะค่ะเนาะไอน้ำไอหมอกขึ้นมาจังสิตะเว้นก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือข้าว นาปรังแม่ใหญ่ธนทรค่ะ อันนี้คือ ข้าวเจ้าอันนี้คือข้าวอีเตียแดงแล้วก็ตรงนู้นไปก็จะเป็น ข้าวเหนียว ไก่น้อยสปป.ลาวค่ะพี่น้อง หลังจากที่เขาปล่อยให้แห้งเนี่ยค่ะนี่คือปล่อยให้แห้ง พึ่งเมื่อสูบน้ำใส่มือว่านค่ะพี่น้องปล่อยให้แห้งเลยแล้วก็สูบน้ำใส่แล้วเขาก็จะมีการหว่านปุ๋ยรอบสองของทงนี่แล้วค่ะเด้อ รอบสองของทงนี่เห็นปะ ไก่สิหอดแล้วค่ะพี่น้องมันสิหอดว่าเลี้ยวเบิงคือเขาบ่หอดจักเทียนละหมอกเลย แล้วว่าตรงนี้ก็คือนี่ไหม กลับขึ้นไปค่ะพี่น้องล่ะนะคืออันฟังที่มียายธนาธรยางมากหันก็สิเป็นหมอกอยู่ข้างหลังแล้วค่ะพี่น้อง แม่สวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศบ้านนอกเรานะคะ เมียว่า ตื่นเสามาสิเฮาย่างมาลงทงลงทานเนาะค่ะเนาะ ก็มาดูเขาอันนี้ก็ สวยงามค่ะเขาอีเตียแดงใบกล้อง ของน้องแทงแนงดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีสระหนึ่งหน่วย มาเบิ่งค่ะพี่น้อง สิยางหอดบ่ละฮือหมอกมันขึ้นยับไปหนาเรื่อยค่ะพี่น้อง อันนี้คือ ข้าวเหนียวไก่น้อยลาวสปป.ลาวนะคะ งามแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ อายุ หลังจากเอามาโยนนี่ยังมาถึง2 เดือนแต่ว่าคันนับมือเอาเขาปลูกลงมาลงแซ่กับสี่2 เดือนพอดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าฮะพ่อเอาลงแซ่16 มือเฮามาโยนมันบ่ค่ะเฮามาโยนนี่ประมาณเดือนกว่าค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อเขา ข้าวเหนียวไก่น้อยลาว จอดกันมืดแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยต้องมาชมแหม ชมเทิงแสงตะเวนขึ้นไม่ชมเทิงหมอกเห็นบอกค่ะพี่น้องเฮากายมาหมอกมันก็จะไหลตอนไม่ใช่ธนาธรยางมาโมมีหมอกเลยค่ะ หมอกแล้วทีนี้หมอกมันก็จะไหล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 มาตามสภาพตอนนี้เขาอยู่กลางหมอกเลยค่ะพี่น้อง เขาอยู่กลางหมอกนะคะแต่ว่า นั่งยังเลี้ยวไปยังเป็นเหล้าอุดหลุดอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศบ้านนอกเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศบ้านนอกเนี่ยมื้อเช้ามีหมอกน้ำไห้หน้าเฮาจังสิล่ะค่ะมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พาพี่น้องมาย่างเบิ่งข้าวเหนียวไก่น้อยลาวสปป.ลาวค่ะอัปเดตค่ะพี่น้องเบิ่งความสวยงามค่ะพี่น้อง ก็ติดกันหมดแล้วนะคะจอดหมดแล้ว ก็เขาจอดกันหมดแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่สังเกตว่าสิบ่มี มองวางมองหยังเลยค่ะเนาะคิดว่าได้ผล100%ค่ะพูดไว้เลยแหละ <laughs> คิดว่าได้ผลค่ะพี่น้องเพราะว่าลักษณะต้นเขามันงามแหมมันงามแหมสิจากแม่ยายธนาธรบ่คิดว่าเสียมาเฮ็ดตะกี้ตะกอนเนาะพอได้มาเพิ่นว่าเฮ็ดได้บ่ได้ก็ต้องลองค่ะพี่น้องเมื่อมันลองแล้วเราถึงจะรู้เด้แม่นบ่ค่ะบ่ลองเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่รู้เลยเด้ค่ะว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลถ้ามันขึ้นมางามขนาดนี้นะพืชทุกอย่างล่ะค่ะเมื่อฮอดอายุของเขาเขาก็จะออกหมากออกผลเองคิดว่าแม่ยายธนาธรคิดว่าได้ผลแน่นอนค่ะ เอาพาพี่น้องเมืองหมอกอีกก่อนค่ะพี่น้องมึง เห็นบอกค่ะพี่น้องอาจจะได้ยินมอมๆคือ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดหอกระจายข่าวค่ะยามมื้อเช้าแจ้งข่าวสารกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อำเภอเพ็ญอุดรธานีนะคะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอาเมียท่านอนกะ สดชื่นค่ะขนาด สดชื่นค่ะขนาดงาม บ่ค่ะ ก็สิได้อาจสิได้หว่านปุ๋ยหรอกค่ะเพราะว่า เฮาหว่านบ่เปลืองปุ๋ยเลยข้าวหน้าโยนบ่เปลืองปุ๋ยค่ะพี่น้องบ่เปลืองปุ๋ยขึ้นหน้าหว่านปานใดนี่คือโยนความเขียวความหยังก็ยังอันนี้อยู่แต่ว่าสังเกตมันก็เริ่มด่างเริ่มหยังเนี่ยค่ะสงสัยต้องได้ให้ปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ กอใหญ่อยู่ด้วยค่ะแต่กอดีอยู่เดี๋ยวมีถ้าเราสิพาเบิ่งว่ากอนี่ใหญ่ส่ำใดค่ะพี่น้อง เนาะมันไม่ชัดเนาะ นี่ค่ะพี่น้องกอหนึ่ง ยังเดือนกว่านะคะยังไม่ถึง2 เดือนนะคะ ย่างให้สุดห้องเลยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างให้สุดห้องเบิง มาก็มาให้ต้องมาให้ถึงปลายห้อง ปลายห้องก็จะเริ่มเขาเริ่มมีลายแดงลายหยังแน่ค่ะต้องว่านปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้หนาปึดเลย พี่น้องเมืองตรงนี้หนาปึดเลย ซีเมนต์คือมันโยนที <laughs> โยนทีมันเลยหนาปึดค่ะพี่น้อง เห็นไหม สดชื่นค่ะพี่น้อง หลังจากที่มีธนาธรเว้าอยู่นี่ก็หันไปเบิ่งตะเวนทางนี้ค่ะพี่น้องขึ้นสูงแล้วค่ะ <laughs> ขึ้นสูงแล้วค่ะ เห็นไหม ยังไม่ถึง2 เดือนนี้เลย ยังไม่ถึง2 เดือนเลยชื่นใจจังเลยแล้วก็ต้นใหญ่อยู่ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องปีให้เบิ่งว่าต้นเขาใหญ่ซ้ำใดค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ต้นใหญ่อยู่ ต้นใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง สงสัยสิบ่เหม็นเขาไก่หน่อยว่าคือสิเป็นเขาไก่ใหญ่บ่พี่น้องเห็นไหม เพราะว่าก็อยากเฮ็ดหลายอยู่ละค่ะเพราะว่าพันธุ์เขาเฮามันบ่หลายแล้วก็อีกหน่อยนึง น้ำไม่เยอะค่ะน้ำเฮาต้องเฮ็ดใส่น้ำเบิ่งน้ำเฮานำเงินเฮ็ดออกไปน้ำบ่พอนะเขาก็สิยืนต้นเหี่ยวตายเนาะค่ะเสียดายเลยต้นเขาเลยต้นแม่พ่อศพค่ะ ข้างปุ่นเพิ่นกับว่านค่ะพี่น้องโอ้ อุ้ยเขาตื่นนก เดี๋ยวจะพาไปเปรียบเทียบเบิ่งอันทางเขาวานกับเขาหน้าโยนเนาะค่ะเนาะ คงก็งามคือกันค่ะทุกนั้นก็งามคือกัน ทางนี้นะพวกน้อง มันต่ำค่ะทางนี้มันต่ำเมืองโกนี่ค่ะ บืดเลี้ยวขึ้นเทิงบาทนี่ สวยงามมากค่ะ พาแม่ธนาธรผ้าเลาะตาเสาเลยมื้อนี้ มาเลาะถงนาแต่เช้าเลยนะคะ ก็จะ เลี้ยวขึ้นไปก็ยังเห็นหมอกค่ะพี่น้อง หนูท่ามกลางหมอกตรงนี้ก็เป็นหมอกอันนี้เพิ่นก็เป็นข้าวหน้าวานค่ะพี่น้องงามคือกันค่ะเบิ่งแน่เพิ่นวานปุ๋ยใหม่ๆมันกำลังสิกินปุ๋ยเนาะค่ะ อาจสิมีเสียงผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ ทางนู้นก็จะเป็นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็มาเลาะหน้าคือกันค่ะ มาข้างพุ่นก็จะเป็นหน้าปังค่ะพี่น้อง อันนี้มันบังเนาะค่ะหน้าปังไปมืดเลยเด้ค่ะทางนี้ นี่ไง งามค่ะพี่น้องก็เลี้ยวขึ้นพุนละ พูนหลังบ้านแม่ยายธรเบิ่งต้นยางใหญ่สองต้นนั่นเลยค่ะพี่น้องจ้า
ขอเชิญนะครับ ครับที่มีอายุ30 ปีขึ้นไปครับซึ่ง
<laughs> ผู้ใหญ่บ้าน ประกาศ
เรื่องนะครับ ของ การ
นี่
หาเงินทางกายนะครับ จากโรค
แต่ว่าน่ะ
มะเร็งปากมดลูก
หน้าโยนมันสิต้นใหญ่กว่า
มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ
หน้าวานเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่หน้าโยนต้นเขาสิ
ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะครับที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป
แล้วเห็นว่าเปหรือเปบ
ให้เขาร่วม
คือ
นะครับตรวจ
เห็นบ่
มะเร็งปากมดลูกที่นครต่อเป็นต้นนะครับเด้อ
ต้นใหญ่กว่าแต่ว่า อันนี้หน้าวานก็สิต้นน้อย
นะครับตั้งแต่เวลา9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ลงไปเพราะว่าเพิ่นหว่านที
สำหรับ
แต่ว่าบ่ต้องห่วงกับพี่น้องถอกคือเก่า
ทางคุณหมอเพิ่นได้การทำ
ถอกเหมือนเดิม เหมือนเดิม
โครงการรณรงค์ ค้นหามะเร็งปากมดลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ
ลูกขะเล็กแน่ค่ะพี่น้อง เนาะ
หญิงไทยนะครับที่มีอายุ30 ปีขึ้นไปที่ต้องรับผิดชอบ
เบิ่งน้ำผิดน้ำเบิ่งเขา
ว่าจะเป็นการ
น้ำแม่ใหญ่ธนาธรเลยเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรพา
หรือว่าเป็นต้นนะครับในอื่น
ย่างเบิ่งย่างส้มนี่ค่ะพี่น้องเปรียบเทียบ
แต่ทางคุณหมอเพิ่นก็ขอความร่วมมือ
อันนี้คือนาหวาน อันนี้คือนาโยนแต่ว่า
เข้าไปตรวจ ค้นหานะครับซึ่งเป็น
เพิ่นแต่ว่าการให้เฮาเอามาโยนกามันได้ 10กว่ามื้อแล้วเนาะค่ะเฮาค่อยมาโยนแต่ว่าเพิ่นก็มาหว่านก็สิตัวนี้ก็สิเป็นพีอยู่ล่ะค่ะเพราะว่า
ระยะแรกเริ่ม การรักษาใน เพราะฉะนั้นแล้วครับเฮาก็บ่ควรนิ่งนอนใจนะครับเด้อ
อายุมันไปอยู่ตอนเฮาเพาะใส่ถาด
ไปตรวจค้นหาเบิ่ง เพื่อ
อันนี้เป็นพีตัวนี้อยู่
เป็นระยะแรกเริ่มก็สามารถ
มันก็เลยใหญ่กว่าค่ะพี่น้อง
รักษาได้นะครับ
ก็เลยโตกว่า
ข้อที่ควรปฏิบัตินะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับการในเมื่อนะครับ
งามเด้ค่ะเนาะ <laughs> ย่วงให้แม่ใหญ่ธนาธรได้จ้าพี่น้องจ้า
รถเดินทางนะครับหรือ
นะยังมีหมอกอยู่ค่ะหมอกแล้วก็แสงแดดเห็นเงาแม่ใหญ่ธนาธรแวบๆแล้วนะคะ
บริจาค ในตอนก่อนมาตรวจอย่างน้อยก็2 วันนะครับ สิ่งที่ต้องนำไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชน
แจ้งแล้วค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ เพื่อนำไปลงทะเบียน
คลิปนี้กะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวนาปรัง
การเข้ารับการตรวจ
ข้าวเหนียวไก่น้อยลาวซื่อๆค่ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งความสดชื่นเบิ่งบรรยากาศเบิ่งหมอก
สำหรับ นะครับผมก็ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการลงทะเบียน
ทั้งบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
เราชนะนะครับ
คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดเบิ่งบ่ทันได้ติดตามแม่ใหญ่ธนาธรให้เด้อค่ะเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาเนี่ยค่ะ
นะครับ เวลาประมาณ 9 โมง ต้นไปนะครับ อยู่ที่ศาลาประชาคมบ้านของเฮานะครับเจ้าหน้าที่ทางอำเภอ เป็นผู้มา
คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
นะครับทาง ผ่านเขาแอปที่กันนะครับลงทะเบียน เราชนะ